สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในหน้าที่ 15 นะคะ หน้าที่ 15 จะเกี่ยวกับ nationality นะคะ เมื่อวานเราเรียนไปแล้วเนาะจำได้ไหมเอ่ย ที่คุณครูให้วาดธงชาตินะคะ วันนี้เรามาทบทวนก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องใช้นะคะ สิ่งที่เราจดไปเมื่อวานนี้นะ ใครยังจดไม่เสร็จนะคะ จดนะคะต้องเสร็จนะ เพื่อเราจะต้องใช้ดูนะคะ ใช้เรียนในหน้าถัดๆไปนะคะมาทบทวนก่อนเนาะ เห็นไหมคะ อันแรกนะคะ nationality นะคะ แปลว่าสัญชาติ อันที่สองนะคะ ประเทศคือ country นะคะ สัญชาติของประเทศแคนาดาก็คือ Canadian นะคะ Canadian ต่อมานะคะ country ก็คือแคนาดานะคะ ออกเสียงตรงตัวเลยนะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนาะ ประเทศญี่ปุ่น nationality คือ Japanese นะคะ country คือ Japan ต่อมาประเทศฝรั่งเศสนะคะ nationality กับ country นะคะ จะคล้ายๆกันนะ นักเรียนลองดูคำเห็นไหมคะ เปลี่ยนจาก e เป็น n นะคะ เปลี่ยนจาก e ข้างหลังนะคะ เป็นตัว h นะคะ nationality นะคะ อ่านว่า French นะคะ country อ่านว่า France นะคะ เป็นประเทศฝรั่งเศสนะคะ มี 3 สีนะคะ ต่อมาข้อ 4 นะ ประเทศจีนนะคะ nationality คือสัญชาติของมันคืออะไรคะ Chinese นะคะ country ก็คือ China เห็นไหมคะ ต่อมา ประเทศอเมริกานะคะ อันนี้ยาวมากเลยเนาะ ชื่อประเทศนะคะ ชื่อรัฐของเขานะคะ country ชื่อเมืองของเขานะ The United States of America นะคะ nationality ก็คือ American นะคะ American ต่อมาข้อ 6 นะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ หรือบางคนนะคะเขาจะออกเสียงรวบเป็นออสเตรียนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ nationality นะคะ Australian นะคะ Australian country นะคะ ประเทศหรือเมืองนะคะ จะออกเสียงว่าออสเตรเลียนะคะ อย่างที่ครูบอกบางคนออกว่า Austrian ก็ได้นะคะออสเตรเลียนะคะทีนี้เรามาดูนะคะแบบฝึกหัด เราจะต้องเปิดสมุดควบคู่ไปด้วยนะคะนักเรียนนะคะ เขาบอกว่า find seven words about nationality ให้นักเรียนทำไมคะ หาค่ะ หา seven 7 word คำ about เกี่ยวกับ หา 7 คำที่เกี่ยวกับ nationality แปลว่าสัญชาตินะคะ แปลว่าสัญชาติ แสดงว่านักเรียนจะต้องเปิดดูนะคะ ที่คุณครูให้จดคำที่เขียนว่า nationality นะคะคำนี้นะ เราไปดูค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูบรรทัดนี้ค่ะ บรรทัดแรกของทุกข้อนะคะ บรรทัดแรกของทุกข้อก็คือคำว่าเนี่ยนะคะ nationality อ่ะโทษนะคะ ก็คือคำนี้ nationality นะคะ คุณครูไฮไลท์ไว้ให้นี่นะคะคำนี้เราต้องดูบรรทัดนี้นะ ทั้งหมดเลยนะคะ ดู nationality นะคะของข้อ 1 อย่างคำว่า Canadian นักเรียนต้องไปหาคำนี้ค่ะ อย่างข้อ 2 Japanese นะคะ นักเรียนก็ไปหาคำนี้นะคะอ้าวทีนี้เราไปดูสิคะ Canadian มีไหมนะคะ nationality นะคะ Canadian ลองหาสิคะอยู่ตรงไหน CAN นะคะอ้าว Kru Nook เจอแล้วนะคะ Canadian อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ Canadian นะคะ ได้แล้ว1คำนะคะ นักเรียนต้องหาให้ครบทั้ง 7 คำนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ 2 ใหญ่เขาบอกว่า write the names of the country names แปลว่าอะไรคะ names my name is นะคะ name แปลว่าชื่อนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อของ country แปลว่าเมืองหรือประเทศนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อประเทศโดยการดูจากธงชาติเห็นไหมคะ ตรงหน้าอกของแต่ละคนนะคะ จะมีธงชาติ อย่างข้อ1นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำที่ 1 ก่อนเนาะในกรอบสีเขียวนะคะ กรอบสีเขียวมีชื่อประเทศทั้งหมด 6 ประเทศนะคะ ประเทศแรก Japan Australia the United States of America Canada นะคะ France นะคะ France นะคะ China นะ ทีนี้พวกเราต้องดูยังไงนะคะ วิธีการดูคือกลับไปเปิดดูค่ะ สิ่งที่เราจดใช้ได้จริงๆค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็ดูนะคะ ว่าแต่ละประเทศมีสัญลักษณ์หรือธงเขาเป็นอย่างไรนะคะ อย่างสมมติ Kru Nook ต้องการดูข้อที่ 6 เห็นไหมคะ Kru Nook ยกตัวอย่างข้อที่ 6 ข้อที่ 6 นะคะ จะเป็นธงชาติที่มีอะไรคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ มีจุดสีขาวนะคะ เราไปดูสิคะ Kru Nook เจอเลยประเทศออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นหนูต้องดูตรงนี้ค่ะ ดูตรงคำว่า country นะคะ country แล้วหนูก็เอามาใส่ค่ะ คือตรงนี้นี่เองนะคะออสเตรเลียนะคะเอาทีนี้กลับไปดูค่ะออสเตรเลียอยู่ตรงไหนเอ่ยคำที่เท่าไหร่อยู่คำที่2เลย เพราะฉะนั้นเอาอันนี้ค่ะมาใส่ในข้อที่ 6 นะคะ ออสเตรียนะคะ นักเรียนก็ใส่เลยนะคะ ทีนี้ดูไปทุกข้อนะคะ พยายามทำนะ เปิดสิ่งที่เราจดนะคะ ค้นคว้านะ คุณครูให้จดแล้วเอาต่อมานะคะ ข้อ3 Kru Nook อยากไปดูข้อ 3 ธงชาตินี้คือธงชาติอะไร มีแถบน้ำเงินขาวแดง นะคะ น้ำเงินขาวแดงคือ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ คือคำว่า France นะคะ นักเรียนก็ดูคำว่า country คือตรงนี้ค่ะ country นักเรียนก็เอาตรงนี้ไปใส่ ใช่ไหมคะ ประเทศ Japan เอ้ย ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะ โทษค่ะ อยู่ข้อที่ 3 เนาะ นักเรียนก็ดูตรง country นะคะ แล้วก็เอาคำว่า France มาใส่ค่ะนะคะ เอากลับไปดูเห็นไหมคะคำว่า France อยู่คำที่ 6คำที่เท่าไหร่นะคะ คำที่ 5 นี่นะคะ นักเรียนก็ อันนี้อยู่หมายเลข 3 ใส่คำว่า France ลงไปค่ะ F R A N C E แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนลงมือทำนะคะ จนครบทั้ง 6 ข้อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ